ยะถาวาริวหา ปูรา ปริปุเรนติสาครังเทวเมวะอิโตทินังปตานังอุปกัปปติอิชิตังปัฏฐิตังตุมหังคิปะเมวะสมิจ
ครับผมสวัสดีครับผมนะครับ สวัสดีครับสวัสดีครับพ่อรวยสวัสดีครับผมนะครับ
อ้าวสวัสดีครับสวัสดีสวัสดี
สวัสดีนะครับ FC นะครับ ทุกท่านเลยทั้งช่องน้องน้ำ Channel ป้าต่อยคนมีเซนส์หนุ่มอาร์มคนเดิมมาวิน Channel นะครับ ก็วันนี้เป็นที่ เรียกร้องกันมาซะเหลือเกินนะครับโทรหนุ่มอาร์มโทรหาหนุ่มอาร์มจนสายไม่ได้ไหมอย่างเดียวนะชาร์จแบต จำไว้
ที่หน้าเห็นรถดับเพลิงเปิดหวอไปบ่อยเลยบ้านแตก
นี่แหละคือปัญหาฮะ
อืม
มันเลยไปนิดนึง ตรงนั้นแหละตรง
เพราะแม่นสายใหม่รถดับเพลิงไม่ใหม่เพราะมีคนแก่
ก็ตรงสามแยกไงสายโทรศัพท์มันไหม้
อ๋อ
สายเน็ตไงมันไหม้ออก
อ๋อสายเน้นใหม่
มันไปถือไอ อีตั้มไหมที่ว่าจุดนะอีตั้มไหมมันไป <laughs> ตรงนั้นแหละ
อ๋อ เออ
นะครับท่านผู้ชมเนาะ วันนี้ท่านผู้ชมเห็นมีคนหลายคนที่บอกว่าหนุ่มอาร์มพ่อรวยฝันหรือยังหนุ่มอาร์มไปตามพ่อรวยให้หน่อยเพราะว่าเพื่อนก็ถือว่าฝันไม่ได้งวดที่ลงงวดที่แล้วเอางวดนี้นู่นนี่นั่นหลายๆประการนะครับที่ วันนี้ สมคำล่ำลือ <laughs> สมกับที่ท่านผู้ชมรอคอยนะครับ ตกลงนะครับ จะฝันยังไงพ่อรวยได้ยินจากปากพ่อรวยยังไงพ่อรวยฝันหรือยังครับ
ฝันแต่ไม่ได้เลข
ยังไม่ได้ฝันใช่ไหม
เออยังไม่ฝัน
ยังไม่ได้ฝัน แต่ว่าเป็นหยังแต่ว่าจะพึ่งกันแล้วกัน เพิ่นสิมีแนวความแนวเว้าอยู่ มีแนวเว้าก็คือ เกี่ยวกับเรื่องเลข เกี่ยวกับเรื่องได้ยินว่าฝัน อยู่แต่ว่าบ่ได้เลขเดี๋ยวก็สิเล่าให้ฟังว่าเป็นแบบใดเนาะ
แต่ว่ามันมีเลขมากไม่ไกลกันอยู่
แม่นครับผมท่านผู้ชมมาละเอาแบบนั้นละเดี๋ยวสิได้มาเว้ามาสู่กันฟังนะครับท่านผู้ชมเนาะ มื้อนี้นี่คือบรรยากาศดีนะพอ
อืมครับดีฝนบ่ตก
แต่ว่าไอ้ข้างหลังพอยังโอ้ว่าซั่นนี่
อืม
โอ้
งวดขอบงวด
เอาไปยังคือได้มื้อนี้คือได้มีได้บ่ได้เว้ากันบรรยากาศอยู่หม่องนี้พอตกลงกันจังได๋หม่องเก่าเขาคือบ่เว้าเรื่องใด
เออ
หม่องเก่าบ่หันนี่แดดมันส่องจางปาง
เออ
แดดส่องตา แล้วก็ผมบอกให้น้องน้ำไปบัง ไม่บังให้ผมไม่นี่เลย
ก็น้องน้ำไม่ได้เป็นแขกก็เลยบังไม่ได้
นอกจากหม่องเก่าไปนั่งมาเปลี่ยนบรรยากาศหม่องนี้เนี่ยนะครับแล้วล่ะใกล้บักจน บักนี่วะ
ส่วนสมกาม ผมกาม
นะครับพอ
อืม
กะเข้าเรื่อง นะครับเข้าเรื่องอย่างเป็นทางการเลยนะพอ
อืม
มาพอสอบถามแน่เดี๋ยวนี้นี่เป็นหยังคือฮอดจนปานนี้แล้วเป็นหยังคือยังบ่ได้ฝันยินให้พอมีความรู้เลย
มัน กับฝันอยู่แต่มันบ่ได้เลขฝันบ่ได้เลขก็เลยว่าบ่ได้ฝัน
เอาสิ บอกให้ FC เป็นฟัง ฝันแบบบ่ได้เลข
ก็มีมื้อขึ้น ขึ้นก้อนกฐินวัดป่าเนี่ยนี่มันสิเกี่ยวกับสิได้ไปกฐินกับว่าใจก่อนเนาะ
ครับ
ฝันว่านายกกับเทศบาลจำปาขันนี่ล่ะ
ครับ
เอิ้นว่ามาเบิ่งเลขนำกันพะนะพุ่นมันออกอยู่พุ่นมันนะกับอาจารย์ วัดป่า
เบิ่ง
องค์หนึ่งพระหลวงพ่อองค์หนึ่ง
เลข ความฝัน
ความฝันว่า มาเบิ่งเลขนำกันว่าซั่นก็มานั่งเบิ่งไม่เห็นได้ขี้ฝาไหลลิดๆพอก็บ่เห็น
แม่นอยู่
เลขก็บ่เห็นมันบ่เห็นก็เลยไปแนวอื่นไปเลยก็เลยแล้วๆไปเลย สามคนกับอาจารย์วัด ก็เลยมาคิดว่ามันสิได้ไป ทอดกฐินวัดป่าก็คิดว่าจังฝันไว้จังซั่น ก็บ่เห็นเลข
ก็บ่เห็นเลข
แต่นายกกันสมชายว่ามาเบิ่ง เลขนำกันเฮามานั่งเบิ่งหั่นน่ะก็เหลียวเบิ่งจังซี่ล่ะเบิ่งขี้ฟ้ามันก็ไหลไหลบ่เห็นตัวเลข นี่ล่ะ ก็เลยว่าบ่ได้เลขบ่ได้ฝันเนี่ยนะบ่ได้ ในใจก็มักโตเก่าแหล้วว่าโต16เนี่ยมักแฮงอยู่
เลข
เพราะว่าเพิ่นบอกคักแหม บอกแต่ว่าบ่ออกมันพลาด62เนาะ เสียดายอยู่
บ่นี่งวดนี้บ่แน่เด้อพอ ส่วนใหญ่นี่มักหลุดงวดบ่หันมา ก็ถือเอาตรงๆเด้อเบิ่งหาเพิ่นบอก6116เนาะแล้วมันออก62มา ตามหลักตามความจริงเนี่ย
16
ในความฝันเนี่ยเพิ่นฝันว่าผีบอกกันมาผีบอกลง คนต้องบอกขึ้นนะครับ เอายังบ่ดีก็เพิ่นบอกกันดิเพิ่นบอก6บอก6116มันก็ต้อง62กันตัว บ่แม่นบ่เอาเนี่ยบอกตามหลักการมันมาพอ
เออ
เอาถือบ่ดิ
ถืออยู่
เอากับผีบอกลงคนบอกขึ้น
กับอีกอย่างหนึ่งคือเลขบ่รวยบ่หลายโตคันแม่นผู้ซื้อเนาะซื้อลัดซื้อขึ้นซื้อลงไว้
แม่น ครับ
มันก็บ่หลายโต
ก
แม่นเด้อพอ็
มีผู้ถืออยู่เขาเล่นเป็น
แม่นครับ
อยู่คุมเนี่ย
แต่ว่าเลขตัวเก่านี่พอยังมักอยู่บ่
62มักคิดว่าสิตามอยู่
มัก 6116เก่า
161ว่าสิตามอยู่เออ
ตัวเดียวนะพอ ตัวนี้เพิ่นว่าสิตามคือเก่าเพราะว่าพอแล้วบอกว่าส่วนใหญ่ถ้ามันหลุดปุ๊บมั
มันเคยเป็นนะ
นเคยเป็น
มันเคยเป็นเคยฝันเขามาบอกเราเขาก็อย่างนี้เลยตัวเดียว17ตัวเดียว17เลยคนบ่ใส่เสื้อเลยก็วาง 2-3 ปีขึ้นหลังหรอวะเอาไหมคือไหมว่าเราก็ย่างนี้เลย
ครับครับ ครับ
โอ้ก็เลยได้เลขเลยอัดเอาเลยนะ
ครับ
บ่ออก บ่ได้ตามก็รุ่นมาออกเป๊ะเลยบ่ได้กลับผมอ้ายเสียดายเลย อันนี้คิดว่า บ่ได้ถามเพิ่นเพิ่นว่าจังซั่น ได้ถามแต่ว่าอายุหลายปานใดแม่นบ่ที่งวดแล้วมาเท่านั้น
ครับ แม่นครับ
เพิ่นว่า84นั่นแต่ว่าเพิ่นบอกนะเพิ่นบอก16บอกสองเสียถึงสามเสียจังได้ชัดเจน
ครับ
เราจังย่างหนีก็จังว่า
แต่ว่าพอรวยก็บอกอยู่ได้ว่า อายุเพิ่นก็สิเป็น100 ปี100 ปีมันก็
อืม เออ
ร้อย
100
ร้อยขึ้นแม่น
อืม
เออ แม่นอยู่
เลขท้ายลอตเตอรี่แล้ว
นั่น
สองตัวออก00
จำได้อยู่พอที่พอว่าถ้าเพิ่นยังเนาะ
อืม อืม
เพิ่น
พูดแล้ว
ได้เป็น100 ปีพุ่นล่ะ100 ปีก็100เขาว่าหนึ่งมันออก00เออเขาคิดบ่ถึงได้แบบนี้แหมโอ้ยตายแล้ววะที่นี่
เออ
เพราะว่า
เออ เพิ่นสิฝันเอาเลขเด้อ
นี่ว่า
ครับ เดี๋ยวนี้เพิ่นพ่อรวยกำลังถาม
บ่ได้ตั้งใจว่ากัน
บ่แม่น เพิ่นก็นึกไปฟังเอาเพิ่น เพิ่นบอกคืออย่างคลิปที่แล้วเด้อ เพิ่นก็เว้าโอเคได้ว่า เพิ่นบอก 1661 ผีบอกหนคนบอกขึ้นเนาะ บัดนี้นี่ก็ที่บอกว่าถ้าผู้ที่บอกอายุที่ว่าเป็น 84 มา ถ้าเพิ่นยังจนปานนี้เพิ่นก็ได้เป็น 100 มาพอ
แม่น
100 มันก็ 00 นี่ เพราะมันออก 00 เออ บ่แม่น ถ้าเลขออกมันตีใหม่ก็ทุกคนเลยล่ะ เอาตรงๆ บ่ว่าเจ้าบ่ว่าข่อยคือกันล่ะ จมข่อย
เออ แต่ว่าพูดถึงว่า คันแม่นผู้
มันออกข้างล่างมา 00 คิดว่า โอ้ พลาดแท้เด้อ พลาดอีก งวดก่อนก็สองงวดแล้วเด้ล่ะ มันออกรางวัลอันที่หนึ่งสุดท้าย ถืกสุดท้ายสองเทื่อเนาะ 62 งวดก่อน
ครับ
ก็เข้าสุดท้าย 65 งวดที่ผ่านมาก็สุดท้าย มา 62 อีกวันนี้มันก็
ครับ บ่เป็นหยัง
ได้สิว่าจั่งใดเนาะ
อย่างน้อยนี่พ่อก็มักตัวเก่า
เออ
อย่าลืมนะครับ มักตัวเก่าอยู่ คำว่าตัวเก่าเพิ่นเนี่ย มีตัวใดแน่ ก็ 1661 คือเก่าล่ะ แล้วก็ 8448 คือเก่าล่ะ บ่แน่นะครับ เลขที่เพิ่นบอกมามันบ่เข้า มันอาจสิมาเข้างวดนี้ก็ได้เด้ ซึ่งมันบ่เจอจังหวะกับเพิ่น ยังบ่ทันได้ฝัน
มันเคยเป็น
นี่มันเคยเป็น
สิ่งศักดิ์สิทธิ์เพิ่นอาจสิให้ตัวนี้
ให้ตัวนี้ โดยที่ว่าบ่ต้องมาเข้าฝันหรอก สมมุติว่าง่ายๆ ถ้าไปต้องให้มาตามโค้งสุดท้าย โค้งสุดท้ายมาตามบ่ มาตามให้ แต่ว่าหลังจากนั้นแล้วเนี่ย ถ้าเพิ่นบ่ฝันอีหลี ก็สิเป็นตัวนี้แหละ สิ่งศักดิ์สิทธิ์เทพบุตรเทวดาเนี่ยอาจสิให้ตัวนี้คือเก่า จึงบ่มาเข้าฝัน
เออ จังดลบันดาลบ่ให้พ่อรวยฝันได้เลย
แม่น
คือเอาตัวเก่านี่แหละ
แม่นครับผม นี่คือปัญหานะพ่อนะ
ฝันอยู่ก็จำบ่ได้เลขได้เบอร์ ก็เลยว่าบ่ฝัน กันมาต้องได้บอกเป๊ะโลดนะมันเป็นกัน
ครับ
แต่ว่าผมจำคำเว้าพ่อรวยว่าหั่นว่า ฝันเห็นท่านนายก ท่านนายกเกิด พ.ศ. 2513 บ่ รุ่น 13
เนี่ย 13
รุ่น 13 มันไล่เบิ่งอายุเราเท่าไหร่
ครับ
50 เลย
58 บ่
3 ไปลบ 7 เหลือ 4 54 ย่างเข้า 55
54 ผมบอกผิดไป
เออ
58
พ.ศ. ปัจจุบันตั้ง เอา พ.ศ. เกิดไปลบเป๊ะเลย
ครับผม
บ่ต้องไปไล่ตีนไล่มือคือสมัยตะกี้ ผู้เฒ่าต้องมาไล่ปีนั่นปีนี้
ครับผม
ไล่ในตีนใช่ผม <laughs> จังพอ 40 50 เลย
กี่นะครับ
เออ ตะกี้มันบ่คืออยู่นี่
แม่น บัดที่นี่ เอาในความฝันที่ว่าพ่อฝันว่าไอ้ ฝันแล้วแต่บ่ได้เลขกันบ่
เออ
ฝันที่ว่าเอิ้นไปเบิ่งไอ้ขี้ฝ้าบ่
เออ เขาก็เห็นแต่
มาเบิ่งกันจักคน
เออ สามคนกับหลวงพ่อ
สามคน
สองกับนายก นายกหลายเป็นผู้เอิ้นนะ มานั่งเบิ่งพี้ เบิ่ง
สามคนกับหลวงพ่อ
เออ หลวงพ่อก็อยู่ห่างกันหน่อย หลวงพ่อก็เป็นเจ้าอาวาสวัดป่าไป
ที่เนี่ย หลวงพ่อองค์นั้นเนี่ย หลวงพ่อองค์ใดที่เพิ่นบอกพ่อที่เพิ่นฝันบ่ เป็น 84 บ่ อิหยังบ่
คือว่าเป็นองค์ปัจจุบัน
องค์ปัจจุบันบ่ องค์ใด
บ่ โอ้ องค์เนี่ย องค์ปัจจุบันนี่ล่ะเพิ่น
องค์ที่เขาฝันเนี่ย
เออ ปัจจุบัน องค์ปัจจุบันเนี่ย
วัดป่า องค์ปัจจุบันเนี่ยอายุประมาณเท่าไหร่
เอ๊ะ เท่าใดบุญบ่ฮู้คือกัน ก็บ่ทันแก่ปานใดดอก
บ่
งานแกก็สิ 60 กว่าน้อยๆ เออ
บ่น้อย
บ่ได้ถามเพิ่นจักเทื่อให้
ครับ ก็บ่แน่ครับผม ลองไปตีเบิ่งเอา เพราะว่าในความฝันเพิ่นบอกว่า เอารถกับนายก แล้วก็มีพระอีกองค์หนึ่งเป็นสาม แล้วพากันส่องขี้ฟ้า เออ ว่าไอ้เลขตัวใด เห็นบ่ เห็นเป็นเลขบ่ แต่บ่นี่วะ แต่บ่เห็น
เออ บ่เห็น ว่ามันสิลอยมาเห็นแต่ขี้ฟ้าจังซี่แหละ จังเฮาเหลียวเบิ่งนี่แหละ
หรือว่าเพิ่นมา
เพราะว่าท่านนายก เป็นนายกเนาะ อายุ 54 ปี เกิด พ.ศ. 2513
54 55 เออ
445 นะครับท่านผู้ชม
แต่ว่าพ่อบ่ได้คิดไปปานนั้น
พ่อคิดแบบใดครับ
<laughs> คิดว่าคันบ่นี่ก็เลยบ่ตีใส่เลยว่าซั่นเถาะ บ่เคยตีใส่เทื่อ มีตั้งแต่ได้มาโลด บอกมาโลดจังซั่นน่ะ ตามได้หวะ
ผมสิมาจับที่พ่อรวยบอกงวดที่แล้วคือ
เออ
อายุผู้ตายประมาณ 100
เออ เออ
ที่นี่งวดนี้ สิไม่ พ่อรวยฝันแต่ว่าบ่เห็นตัวเลข แต่ว่าเห็นท่านนายก ผมก็เลยประมาณซื่อๆ แต่ว่าหามันมาอายุเนาะ
แม่นครับ
แต่ว่าที่พ่อรวย ว่าพ่อรวยมักในใจก็คือเลขตัวเก่า
ตัวเก่า
6116
กับ 8448 เอาจังซี่นะพ่อ สมมุติว่า จากนี้ไปจนฮอดเลขออกพุ้นละ หาพ่อว่าบ่ฝัน ก็จะมาตามให้ต่อว่าฝันหรือบ่ฝัน วันนี้อยากถามว่า ที่พ่อพากันมาสามคนที่ว่าฝันอยู่ในเบิ่งขี้ฟ้าเนี่ย ถ้าสิ เดี๋ยวนี้บ่ตีเป็นเลขหรอก ถ้าสิให้ตีนี่ตีเป็นตัวใด ตัวที่ว่าฝันบ่ได้เลขเนี่ย
บ่มีตัวตี
บ่มีตัวตีเลย
<laughs> ตีบ่ได้เลย
ไป เดี๋ยว เอาบักนั้นมาตี
<laughs> บักซี่
บักซี่มา
เพราะว่าคันตีไปแล้วก็เอฟซีก็สิว่า โอ้ย จะตีไปหยังหลายตนหลายโตนะ แต่บ่ตี เออ
เอฟซีเพิ่นบ่ว่า เพิ่นขอให้
อยากให้แข็งๆ เลย ถืกก็คือถืก บ่ถืกก็
จากปากพ่อโดยตรง เอฟซีเพิ่นสิมักแบบนี้
มันบ่เห็นก็บอกบ่ได้ เพราะว่าในระยะ ตอนที่พ่อฝันแม่นๆ นี่พ่อถือศีล ถือศีลในใจ ถือศีลห้า
ครับ
ปฏิบัติตรงนี้ มันก็เลยฝันแม่น
ฝันแม่น
แต่เขาว่าหลังเข้าพรรษาพุ้น จนว่าเข้าพรรษานี่ ทุกงวดเด้ เฮาก็พลาดเหมือนกันเด้ เข้าพรรษามัน
แม่น
เฮาก็พลาดงวด เออ
เพิ่นบอกอยู่ ที่จริงน่ะ งวดที่แล้วก็บ่ได้ว่าพลาดหรอก
พลาดมันบ่ถืก
มีเอฟซี คือพลาด เพิ่นบอกหลายคนอยู่ว่า แค่ว่ามันบ่ถืกจังๆ ซื่อ มีเอฟซีแล้วก็ว่า หนุ่มอาร์มเพิ่นก็บอกถืกแล้ว ผีบอกหนคนบอกขึ้น แล้วผู้หนึ่งเพิ่นก็บอกว่าไอ้ที่มันพระองค์นั้นครับ อายุปัจจุบันนี้เพิ่นก็ 100 ปีแล้วตอนนี้ ซึ่งมันก็ออกมา 00
เดี๋ยวมีเอฟซีผู้หนึ่งเพิ่นว่าเพิ่นซื้อขึ้นซื้อลงไป
ครับ
เพิ่นได้ 20 บาท
แม่นบ่ ได้อยู่ มันคือว่าไงเขาเจ้าฮู้ เออ เนาะ คือว่าไงเขาเจ้าฮู้ว่าเพิ่นเป็นแบบใดนะครับ บ่เป็นหยังครับ
เดี๋ยวค่อยคุยกัน เดี๋ยวเราคุยกัน
เออ นะ เดี๋ยวค่อยคุยกันนะครับผมนะ
<laughs>
นั่นแหละ อ่ะ นะครับท่านผู้ชม นี่แหละก็คือมาตามให้ความฝันเพิ่นเนาะ ว่าเพิ่นสิฝันหรือบ่ฝันแบบใด เพิ่นก็บ่มีตัวเลขให้ แต่ว่าเพิ่นก็มีก็คือเพิ่นมักตัวเก่า มักตัวเก่าก็คือ 1661 กับ 844
มันบ่แม่นเลขคำนวณเนาะ เลขฝัน เทวดาบอก
แม่น
ก็เลยบ่ได้ เมื่อคืนว่าสิได้เลขนั่ง มันก็ปวดมือซะ ก็เลยบ่ได้
เดี๋ยว พ่อรวยปีนี้อายุเท่าไหร่ครับ
82 ไง
82
ขาดอยู่ 2 เดือนอยู่ 2-3 เดือนอยู่ ก็เต็ม 82
รวยมันถูกขี้เข็บตอดมือ
ขี้เข็บ
เอ้า
ขี้เข็บ ตะขาบครับ
อ๋อ
ตอดมือหรือว่าเลข
ขี้เข็บ
ออกอายุ
ขี้เข็บไม่ใช่เหรอ ไม่ใช่ตะขาบนะ ขี้เข็บ
ภาษากลางนะเขาว่าตอดค่ะ ตะขาบตอดมือ
ขี้เข็บตอด เดี๋ยวนะ
ขี้เข็บกัด
ขี้เข็บกัด ขี้เข็บต่อย อีกแบบหนึ่ง
ต่อยน่ะมันขึ้นแล้ว
เออ
ต่อยมันไม่งอด
ตกลง
ขี้เข็บกัด
ขี้เข็บต้องกัดล่ะ ตะขาบตะเข็บต้องเป็นกัดแน่แท้ เออ เพราะมันมีเขี้ยวสองเขี้ยวจังซี่ เออ ตะขาบ
ตะขาบตอด
ขาบกัด
กัดบ่ได้
อ๋อ เขาเรียกตะขาบกัดใช่ไหม
เออ ครับ กัด
ตะขาบ
กันแมงป่องแมงงอดนี่ต้องมันต่อย เพราะมันมีไร ไร ใส่ไร คือกับผึ้งกับแตนนี่นะ ต่อย ตัด กัด อันไอ้ปากกานี่สองแข้วจังซี่เด้ ตะขาบนี่แข้วคมๆ
ครับ
มันใส่เข้าไว้
แล้วต่อยตอนไหนพ่อ
ตอนเย็นๆ เนี่ย ตอน 4-5 โมงเนี่ย
อ๋อ นึกว่าผึ้งต่อย
<laughs> เมื่อวาน เมื่อวาน
เอาหานะ
เมื่อวานเนี่ย โอเค ตัดเมื่อวาน
มันถึงได้เรื่องเศร้าปวด
แม่น
นะ 4-5 โมงนี่แหละ 5 โมงกว่าๆ เนี่ยนี่แหละ มัน
เป็นมวย ก็ต่อยไม่เป็น
กัดอย่างเดียว
กัดเป็นอย่างเดียว
เออ
เป็นอย่างเดียว อ๋อ นะพ่อเนาะ
เออ
นั่นแหละครับผม กะเว้าเรื่องความฝันแน่ บ่แม่นบ่ฝันแน่ แล้วก็เว้านัวหัวม่วนกันไปนำแน่ครับผม สิได้มีชีวิตชีวาแล้วครับผมเนาะ เออ แล้วก็มื้อนี้ก็ได้บ่มีหยังหรอก เอาจักนาทีแล้ว โอเค ก็พอได้นะ 14 นะ
ตอนนี้พ่อรวยเป็นไงครับ มืออาการดีขึ้น
ดีขึ้นแน่แล้ว มึนๆ ซ่าๆ แน่เท่านั้น ป๊าบป๊าบเลย
แล้วพอโดนตอดมันโปมัน
ตอด
เอ้ย เอ้ย
มันบวมขึ้นมา บวมขึ้นมาแล้ว เออ
อะไรนะ
มือบวมขึ้นไหม
มันไม่โปใช่ไหม
เออ มันบวมขึ้นมา เขาก็กำลังยุบเนี่ย
เออ เออ เขาบอกว่ายังขอนปะ เขาไอ้แบบวันนั้นทำบ้านเนาะ ช่างก็บอกว่าไง เดี๋ยวผมจะเรียกทีมงานมือโปรมาให้ผมหรอกพอดี เออ โอ้ย เดี๋ยวก็เลยว่าทีมงานขอบ่เอาเจ้าดอก ขอเอานี่ ขอเอาทีมงานมือโปรดีกว่า ก็เลยว่าดิ เออ ทีมงานหมู่เจ้ามันจิบกระจอกกระจอก ก็เลยว่านี่เนาะ นี่ลุงยศเพิ่นบอกว่าแล้ว เอาทีมงานมือโปรเด้อ
อย่าว่า สั่ง อย่าว่าอย่างมาก มีแต่หัวผมมือใครๆ
มือโปรกันเหมิดเพิ่นว่าเดี๋ยวละมือหนึ่งใช่ไหมมือหนึ่งมือหนึ่งมือหนึ่งโปรพอดีเออเอาไปเบิ่งทีมงานมือโปร
บ่โปนไปใส่บ่อนน้อย
คอนนอกสองมือ
เอาไว้รอใกล้ๆโค้งสุดท้ายครับ
แม่นพอ
ฝันจังมาไหม
จังมาใหม่เนาะเพราะว่า
เฮ้ยหลายมื้ออยู่แต่ว่ามื้ออื่น
31
มื้ออื่นวันที่ 31แม่นบ่ 30แม่นบ่ 30 มื้ออื่นพอไปร้อยเอ็ด ไปหาหมอร้อยเอ็ด
ไปเล่น
เออ 30 30 เออ
เลย
31 มาหมอสุวรรณ
มาหมอ
รักษาท้องโรงพยาบาล เออ
ของไทยเลยเนาะ เอาจั่งซี้ เอาตาม
ก็ มาตามนี่ก็ได้ ตาม
เอาตาม
มาตาม
อย่างน้อยก็ได้ถ่ายให้เบิ่งแล้ว เอาตามเท่าที่เฮ็ดได้ ถ้าฝันบ่ฝัน หรือว่ามันเป็นสุดวิสัยจั่งใดก็ต้องโทรถามเอาว่าบ่ฝันคือบ่ฝัน แสดงว่าเทวบุตรเทวดาสิ่งศักดิ์สิทธิ์เพิ่นอาจสิให้ตัวเก่าก็คือตัวนี้ 16 กับ 84 16
ในใจผมด้วยแล้วมาตัวนี้
แม่น เป็นตัวเก่าคือเก่า
มันเคยเป็น
มันเคยเป็น ก็บ่แน่เด้อครับ มื้อที่ไปถ่ายไอ้ปู่พญาเต่าอะ เห็นปะ ไอ้ที่ว่ากับปู่มาเห็นปะ จู่ๆ ผาของขึ้นมา 84 848
เออ
นี่แหละ เพราะว่ามันสิมานี่แหละ ตัวเก่านี่แหละ
จับเลขไอ้พาได้ 14 ตัวเดียว
เออ
วันนี้ปูไต่เข้ามา ปูเอามาแต่ไส
ปูมา
เขาเลยตีเป็น
48 เลย 48 8
ปูเรียกขาเนอะ
ปูมีแปดขา
แปดขาหก ขา ข้างละสี่บ่
ข้างละสี่
จับมื้อเช้าก็จับไม่ได้ บ่ได้สังเกตขามันเลย
ไอ้ปูตัวนั้นบ่ ปูนั่นน่ะสี่ขา เอาเฉพาะขาไปเลย บ่รวมกำ
บ่เอากำ
บ่กำ ก็คือแปด เพิ่นก็เลยตีเป็น 48 แล้วมันตรงกับเลขพ่อรวยตัวเก่าคือเก่า ถ้าเข้าก็คือถือว่าถ้าเลขออก 6116 หรือว่า 48 แบบนี้เนี่ย ถือว่าเลขพ่อรวยเข้าเลย เพราะเพิ่นชอบตัวเก่าคือเก่า เพราะถึงสิบ่ฝันก็ตามนะครับ ถึงสิบ่ฝันก็ตาม
อย่างน้อยเขาก็เลยมาถ่าย
แม่น
เพราะว่าตอนนี้เพิ่นนั่งบ่ติดแล้ว ตอนนี้เอฟซีทางบ้านนั่งบ่ติดแล้วนะคะ ตอนนี้
นั่นแหละ นั่งบ่ติดจังใดล่ะ ไอ้โทรถามหนุ่มอาร์มแต่ละมื้อแต่ละเว็น หนุ่มอาร์ม พ่อรวยฝันหรือยัง
ลงคลิปใดนี่คอมเมนต์หาพ่อรวยทุก
แม่น บัดนี้นี่ ไปเบิ่งอย่างคลิปเก่า หนุ่มอาร์มทำไมพ่อรวยบอกตัวเนี้ยบัดนี้ บอกตอนไหนครับ ก็เลยวาจั่งซี้เนาะ เนี่ย ตัวเนี้ย พ่อรวยยังไม่ได้ฝันนะครับ ก็เลยวาจั่งซี้ ถ้าเพิ่นฝันเนี่ยผมจะด่วนจี๋ไปที่จ๋าให้ท่านผู้ชมได้ดูเลยแหละเนาะ ก็เลยว่าเพิ่นยังบ่ทันได้ฝัน ถ้าฝันข้อยก็สิมาถ่ายให้เบิ่งกันแบบนี้ล่ะนะครับ แต่ว่าเว้าแล้วนี่ที่เพิ่นมักตัวนี้เนาะ อาจสิมาเด้ เสียงระฆัง คือการันตีเลยไหม กิลิง กิลิง กิลิงไหม เออ ต้องมาแน่นอน ถามมันบ่ อาวิน อาวิน
พี่ออกบ่พี่
บ่ต้องบักซี่หรอก เอาบักโคน ถามมันเบิ่ง อาวินเป็นไง เออ เฮ้ย
พี่แดงก่อน
โจน เอา ไอ้ใบไอ้โจนบ่
โจนอยู่บ้านแล้ว
เฮ้ย ออกบ่ล่ะ ออกบ่ล่ะ ที่มันมักอะ
ออกบ่ซี่
ไก่อยู่ไสล่ะไก่
พุ่นไปหากินข้าวแล้ว
ไก่บักซี่บ่ดิ เขาเรียกว่าไก่บักโจน
อันนี้ไก่บักซี่
ไก่บักซี่
เจ้าบักซี่นี่ เลขว่าได้เขามันมาการันตีเลยเด้ ออกก็ออกโลด
เออ นะครับท่านผู้ชม เอาตามนั้นเลยดีกว่านะครับ ก็เลยมาตามพ่อรวย มาตามให้เบิ่งแล้วว่าเพิ่นฝันหรือบ่ฝัน แต่ว่างวดนี้เพิ่นฝันอยู่ แต่ว่าเพิ่นฝันแบบบ่ได้เลข แต่ว่าเพิ่นก็เลยบ่กล้าการันตีว่าสิตีแบบใดจังใด เพราะว่ามันบ่เห็นตัวเลข ถ้ามันเห็นเพิ่นก็บอกว่าเห็น ถ้าบอกว่าบ่เห็นก็บอกว่าบ่เห็น บ่แม่นสิไปบังคับเพิ่น เพิ่นว่า พ่อฝันโลดพ่อ บ่ฝันก็ต้องฝันโลดพ่อ จักเพิ่นเว้าบ่ออกดอก ว่าบ่ถืก มันบอกบ่ถืก เพราะหยังบ่ดี มันเป็นการบังคับกันให้เว้าจังซี่มันก็บ่ได้แหมครับท่านผู้ชม ฝันก็คือฝัน บ่ฝันก็คือบ่ฝัน เนาะ เออ
ให้เพิ่นการันตีว่าเพิ่นมักตัวใด
เพิ่นมักตัวใดส่ำนั้นก็พอ ตัวนี้เอาง่ายการันตีคือมักตัวเก่าคือ 1661 กับ 8448 นั่นล่ะ ก็คือตัวเก่าสูตรเก่าเพิ่นนั่นเด้อ อันนี้คือสำหรับ
อันนี้
เลขมัก
ตาม
ฮะ ก็บ่ฮู้แล้วก็บอกแทนเพิ่นแล้ว เออ แล้วก็ว่าหนุ่มอาร์มอะพูดมาก พูดมาก อย่างงู้นอย่างนี้อย่างนั้นอีก เอาพอคือเก่าแล้ว เฮาเงียบจักหน่อยนะ
เออ
คันหนุ่มอาร์มบ่บอกก็เงียบอีหลี
บัดนี้พ่อรวยได้มักในใจนี่ มีความมั่นใจแนวใดบ่ เลขตัวเก่านี่
ก็คิดว่าสิเล่นตัวเก่า 1661 กับ 84 นี่ล่ะ กับคันบ่มาอีกมื้อแลงหรือมื้ออื่น เท่านั้นล่ะ
คงเป็นตัวนี้เนาะ
เออ คงสิแม่นตัวนี้ คันมาอีกก็มันก็สิเปลี่ยนไปว่าซั่นเถาะ เนาะ มันยังอีกสองคืนสามคืนพุ้นเนาะ มันยังมีโอกาสฝันอยู่ว่าซั่นเถาะ <laughs> เพราะว่ามันบ่เลขคำนวณคือเพิ่น บ่ได้ออกแล้วคำนวณเพิ่นได้เลย อันนี้ต้องรอเทวดามาบอก เทวดาเพิ่นสิให้เพิ่นก็มาเอง เพียงแต่เฮาอธิษฐานไหว้พระไหว้อธิษฐานให้มาซอยปลดหนี้ปลดสิน เพิ่นก็สิมาเอง คันเพิ่นมีความเมตตาเนาะ <laughs> เพิ่นคือสิอยู่ตนอยู่ดอก ความคิดว่าเฮาว่าทันจบหนี้จบสิน <laughs> ต้องปล่อยให้ได้
ทั้งเอฟซีหลายๆคน
ตะกี้มันเอาบ่เป็น เลขพ่อเขามาตลอดตั้งแต่ก่อนบ่ทันเข้าพรรษา เขามาเรื่อยๆ แต่ว่าถืกแต่ตัวจ่ายบ่เต็ม คันซื้อ 200 ก็ได้แค่ 100 หนึ่งได้ 55,000 เนาะ 200 ก็แค่ <laughs> หมื่นเดียว บาดมันเล่นหลายโต บาดมันบ่อันนั้น
บ่แน่ดอก
บ่แน่ก็ถืกแทบทุกงวดอีหลี บ่แม่นคุย ฮะ
ซื้อลอตเตอรี่ไป
ซื้อแต่เลขรถเจ้าของนั่นล่ะ 66 466
ทะเบียน
ทะเบียน
6
แม่น
อ๋อ เลขทะเบียนรถ
แต่ซื้อประจำ ตะกี้สิสั่งเขาเป็นชุด ชุดละห้าใบประจำ แต่ก่อนเป็น สท. อย่างนี้มันสู้บ่ไหวก็เลยถอย <laughs> คือจังซื้อจังซื้อนะ
เอา คือบ่ได้ยินเสียงหนุ่มอาม
เออ มือ 466 นั่นละ มันเป็นจั่งซั้น เอา พอมันคนเล่นหวย คันบอกไปก็ คันบ่ถืกก็พวกเอฟซีก็สิว่า บักห่าบักเฒ่ามันมาบอกหยัง กูเสียเงินนำหลายนะ บ่อยากว่าให้ว่าจั่งซั้น พ่อก็บ่ได้บังคับให้ซื้อเด้ แล้วแต่กันทั้งมาทายก็เว้าให้ฟัง ตามความจริงนะ เออ แต่มันก็เข้าอีหลี เข้าจนว่าได้เอาใส่หมวกอีโม่ง ใส่แมสไปตลาดคลองถม บางสองงวด เพราะบ่ได้เห็นเขาสิแซวเลย แล่นกอดแอวเขานั่น ผู้เขาอันรู้จักกันเถาะ ตัวใดพอ ตัวใดพอ ตัวใดโลด บานก็ไปงวดวางออก 65 นี่ ปิดใส่แมส ใส่หมวกบังหน้าเลย เออ ถ้าปันยังจำได้ว่ากอดทางหน่อยก็มี <laughs> เออ โอ้ มันธรรมดาเลย กูหาเรื่องแต่เจ้าของว่าเนี่ยวะ เออ เออ คือเบิ่งอันเด็กน้อยอัน ไอ้เทศบาลหนองฮีนี่ถืกมาห้างวดเป็นไง ถืกมาห้างวด ผู้เขาเล่นหนักเขาก็ได้หลายเนาะ งวดละหลายร้อย งวดละร้อยก็หลาย
เอาเนาะ ก็สิรบกวนพ่อรวย
เห็นว่า เทศบาลจำปาขันก็จนว่าหารซื้อ เขาว่ามันถืกซุงวดแท้ว่า แต่นายกก็ยังว่า เว้ย มันสิปานนั้นสิพอจักแล้วล่ะว่าซั่นแหล้ว มันก็ออกอีหลี
พ่อรวย
นะ
บ่แม่นเจ้ามือไปบนไว้ตามศาลต่างๆ ไปบน
จักว่า
บ่ให้เลขเข้า
เออ
แต่ว่าพอเลขออกแล้ว เขาพากัน
เออ
ไปเลี้ยง บนบ่ให้เลขพ่อรวย ไปบน
เอาวะ เอาอยู่เนาะ นั่นเขาเลย เขาก็สายไฟเลย
ของสายไฟแล้ว
มีไฟบ่ล่ะ
เป็นหยัง ตกลงหยัง
เอาหัวมัน
ยังมันนี้
เออ มันคันหัว
โอ้ย ยังดอก <laughs> มาถอดดอกสิ สายไฟเห็น ไฟงัวล่ะ กลางคืน
ครับ
โอ้ย มึงก็เฮ็ดเล่นเด้อ มันสิขาดเด้
อย่าเด้อ สู อย่าเด้อ โอเค อ่ะ นะครับ
ไป ไป
ได้คุยเว้า ฟังพ่อรวยเว้าแล้วนะครับผมนะ ก็เป็นแบบนี้เนาะ เดี๋ยวจะมาตามยังไงก็ว่ากันไป เท่าที่เฮ็ดได้เนาะครับท่านผู้ชมเนาะ บางทีเพิ่นก็มีธุระไปหั้นไปนี่แหน่ ธุระปะปังของเพิ่นนะครับ ก็สิมาเบิ่งกันว่าโค้งสุดท้าย หรือพาเพิ่นบ่ได้ฝัน คือบ่ฝันเลย ถ้าบ่ได้ฝันก็มีค่านำคำว่าบ่ได้ฝัน ก็แสดงว่ามักตัวเก่าคือเก่า
ไปร้อยเอ็ดก็พุ่นแหละ บ่ายๆ ได้มาดอก บ่าย เที่ยงลางเทื่อ คันไปแต่เช้าก็ก่อนเที่ยงได้มา
ครับ
31 ก็ต้องไปสุวรรณภูมิอีก นี่ก็สิ เออ
ครับผม
ที่นี่สองตายาย
อยู่สองเฒ่าตายาย
ก็มีเจ้าที่แล้วน้องน้ำ
24
24 โอเคนะครับท่านผู้ชมนะ ก็นี่แหละก็ได้รบกวนพ่อรวยได้แค่ส่ำนี้นะครับผมเนาะ ก็ขอให้ท่านผู้ชมโชคดี เฮงๆ รวยปังๆ กันสู่ผู้สู่คนนะครับ เดี๋ยวสิมีหยังสิมาสอบถามเพิ่นว่าเป็นจังไดแบบใด สิได้มาสอบถามเพิ่นต่อ หาเพิ่นได้ฝัน ฝันแบบ โอ้ย มาวินผมฝันอะไรนี่ ฝันช่วงเช้านี่แหม มื้อนี้เลขออกพอดีมา ลงตามนั้นแหละครับผม ก็สิบอกว่า หนุ่มอาร์มไม่ทันนั่นแหละ บ่เป็นหยัง จั่งนั้นก็ขอให้ได้บอกก่อนเลขออกก็ยังดี บ่แม่นว่าเลขออกแล้วจั่งมาบอก จั่งมาเว้ากัน มันเดี๋ยวก็สิหาว่า จั่งซี้จั่งซั้น ไปลงมาจากไหนมา จากโน้นจากไหนมา เออ เลขออกเขามาพูด ใครๆ ก็ทำได้หรอก มันก็ฮู้คือกันครับผม
นั่นหลังออกดิ
ถ้าเธอคอยว่าเจ้า เลขออก ใครๆ ก็ตีได้แหละครับผม <laughs> หลังจากเลขออกแล้ว เออ มันเลขออกแล้วนี่ มันตีถืกกันทุกคน อีหลี มันตีถืกทุกคนเลย จักผู้ใดเป็นผู้ใด ยันป้าต๋อย <laughs> ยันมาวิน น้องน้ำแฮงคัก โอ้ย อามแม่น ไอ้เลขมันออกอะไรก่อน 962 มา ข้อยไปเหยียบแม่น 962 ไหม ตีแม่นเต็มน้ำ <laughs> ก็สิบอกตามนี่กันครับผม ทุกคนน่ะมันตีแม่น หลังจากไอ้พ่อเลขออกเนี่ย ตัวไหนล่ะ บ่ฮู้ บ่บอกเขาเด้ ก็บ่บอกเขาเลยว่าที่ฝัน ฝันแม่นนี่เนี่ย เออ บ่น่าเลยว่ามึงยิงสั่นพูน ก็เว้าต่างๆ นานากันไป บักซี่ มึงมานี่กันนะ
ซี่แล้วออกบ่ซี่
ออกบ่ล่ะ เออ
บ่ออกเลย บังคับให้มันออก
อ๋อ
เพราะว่าบ่เพื่อนออกมาแล้ว
นั่น อ่ะ นะครับ
มันฮักไก่น้อย
ก็จะเป็นประมาณนี้
ได้อาหาร
กดไลค์กดแชร์
ไก่น้อย
กดติดตามด้วยหนุ่มอาร์มคนเดิม มาวิน Channel ป้าต๋อยคนมีเซนส์ น้องน้ำ Channel ทองแหลกคนเดิม และบ่าวแพท Channel นะครับ ขอให้โชคดี เดี๋ยวพ่อรวยเพิ่นก็นั่งเมื่อยเนาะ เพิ่นสิได้ไปเฮ็ดเวียกเฮ็ดหยังต่อนะครับ ก็มาสอบถามให้เรียบร้อยแล้ว มาตามให้เรียบร้อยแล้ว โอเคนะครับ สำหรับวันนี้ ค่ำคืนนี้ เอาบ่แม่ เอายังไม่ทันได้มืดนะพอแล้ว เออ สำหรับมื้อนี้ก็ต้องขอตัวลาไปก่อนนะครับ เดี๋ยวสิได้ไปเบิ่งบักซี่กันว่ามันสิขันออกบ่ มันสิจังใดแบบใดนะครับผมนะพ่อเนาะ อ่ะ โอเคครับผม สำหรับวันนี้ สวัสดีครับผม สวัสดีครับ สวัสดีครับพ่อสวัสดีครับ
สวัสดีครับ